สวัสดีครับชาวเน็ตครับ
สวัสดีครับ
ชาวเน็ตทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะตัดทรงผม เรื่อง วันที่ 7 กรกฎาคม เกี่ยวกับ การตัดผม ทรงยุบพรรคก้าวไกลนะครับ ทรงนี้แหละครับศาลตัดสินแล้วว่าตัดเพื่อที่จะแก้เคล็ด ครับ ตัดแก้เคล็ดนะครับนะ เขาจะตัดทรงผมแก้เคล็ด
พอเราว่าไม่บวชดอก
ไม่เอาไม่พูดคำนั้นเพราะว่าเราไม่ได้บวชเราจะไปแสดงวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน ครับประเพณีพื้นบ้านนะครับ ทรง ศาลตัดสินนะครับทรงนี้ ศาลตัดสิน ทรงวันที่ 7 กรกฎาคม ทรงเกี่ยวกับ ศาลตัดสินแล้วว่าจะเอาทรงนี้ เป็นเลขศูนย์ ยุบพรรค แน่นอนครับ ยุบพรรคก้าวไกลแต่ศาลจะตัดสินตอน 4 โมงนะครับ 4 โมงค่ำวันนี้ ครับทรงนี้แหละครับ เขาเรียกทรงจันทรุปราคา ศาลจะตัดสิน ทรงจันทรุปราคา เขาเรียกว่าเดือนเกิดศูนย์นะครับ เกิดก่อน ครับ ทรงนี้นะครับ ทรงจันทรุปราคา ทรงเดือนเกิดศูนย์เขาเรียกทรงเดือนเกิดศูนย์ภาษาบ้านนอก ครับเพื่อให้ ปลุกขวัญของคนทุกคนต้นหมากลากไม้เอาไม้ไปทุบไปตีไปเคาะกะลาบอกยังไงมันก็ห้ามไม่ฟังหรอกครับเพราะว่าเดือนจะเกิดศูนย์สุริยุปราคาก็ต่างจากจันทรุปราคา ฝั่งนี้แหละครับนะ นี่แหละครับเขาเรียกทรงเดือนเกิดศูนย์ครับเนี่ย ทรงสุริยุปราคา ตัดเสร็จแล้วจะเอาไปเล่นเป็นประเพณีวัฒนธรรม เกี่ยวกับงาน แสดง โกนจุกโกนแกะอะไรก็ไม่รู้แล้วครับแต่ช่างคนนี้เขามาช่างเขามาขอผมตัดทรงสุริยุปราคาครับ นะ ครับ สองข้างเราก็ต้องทำให้เหมือนกันครับ
ทำไม่ทั่ว
เพราะว่ามันไม่เคยมีหรอกไอ้คนที่มีดวงจันทร์สองดวงในหัวเนี่ยมันไม่มีหรอก แต่ช่างอ้อนก็ออกแบบมานะครับทรงสุริยุปราคา ครับ ซึ่งชาวเน็ตคนไหนที่ มองเห็นความสำคัญว่าทรงสุริยุปราคานี่มันจะเกิดขึ้น วันนี้เป็นวันที่7 กรกฎาคมเป็นวันศาลตัดสินว่าจะยุบพรรคก้าวไกลนะครับผมเลยตัดทรงนี้ขึ้นมาก็เหตุผลเพราะว่าการยุบพรรคเนี่ยมันก็เหมือนกับเดือนเกิดศูนย์นั่นนะครับ เนี่ย ทรงสุริยุปราคา คนมาตัดนี้ก็ชื่อคุณชายน้อยจันทร์สูงเนินครับ นามสกุลเขาก็อยากเป็นอย่างนี้เขาก็บอกโดยตรงเลยเขายินดีให้ผมตัดครับ ซึ่งไม่ผิดกฎหมายหรอก เพราะผมก็บอกชื่อเขาแล้ว นี่ครับ ทรงสุริยุปราคา ดาวพฤหัสผมก็ตัดมาแล้วดาวอังคารผมก็ตัดมาแล้วอันนี้ผมก็ตัดทรงดวงจันทร์ เกิดศูนย์นี่แหละครับ สองข้างเกิดพร้อมกัน ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์มันเดินมาบังกันอยู่คนละฟากโลกนะครับ มันเป็นดวงชะตาแล้วก็มันเป็น ลิขิตด้วยนะครับดวงชะตาลิขิตว่า70 ปีเกิดครั้งหนึ่งหรือว่าเกิด5 ปีเกิดครั้งหนึ่ง10 ปีเกิดครั้งหนึ่ง ครับ มันไม่สามารถจะรู้ได้อดีตคืออนาคต อดีตคืออนาคตปัจจุบันก็คือสิ่งที่กระทำอยู่นี่แหละครับคือทรง จันทรุปราคานะครับเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นทรงที่เท่มากเลยทรงนี้ ซึ่งไม่มีใครออกแบบเลยดูนะครับเดี๋ยวครับ
พอแล้วว่า
มันพอไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมได้โอกาสแล้วผมก็ต้อง เอาจนได้3 นาทีเลยครับ ทรงสุริยุปราคาเนี่ยมันเหมือนอพอลโล 11นั่นแหละเราก็ไม่คิดว่ามันจะผ่านมาได้ถึงขนาดนี้ 2511 มาถึง 2576 เนี่ย ระหว่างดวงจันทร์กับสุริยุปราคานี่ดาวอังคารเขาก็เคยขึ้นไปมาแล้วแต่ดวงจันทร์นี่มันเกิดเมื่อ 2011 ครับ นี่ครับหาดูยากมากเลยทรงนี้ คนมาตัดนี่ก็ดูหน้าเลยครับ ผมก็จะทำให้สวยๆเลยนะครับ เนี่ยด้านหน้าผมก็จะทำให้ดูเปิดหน้าเปิดตาขึ้นสักหน่อยสุริยุปราคามันก็เหมือนรูปโลกกันแหละครับ นี่ครับ ชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยทรงนี้คือทรงสุริยุปราคาให้ดูจนรอบเลยครับ ด้านหน้าด้านหลังให้ดูหมุนให้รอบเลยครับ ครับ สวัสดีครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คนมาตัดก็พอใจเนาะ จมูกโด่งคางดำปลาหมอคางดำผมก็ตัดไปแล้วเมื่อวานนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ